อุ้ย สะดุ้งครับสะดุ้งระวังดีๆเตรียมรับแรงกระแทก นั่นนั่นครับนั่นนั่นครับนั่นมาแล้วตัวมาแล้วตัว
ทางกองด้วยการ
โอ้
ที่กองด้วยการนะครับ
สวัสดีครับผมนะครับ ตอนนี้นะครับ เป็นการลงป่าของบ้านโคกสีนะครับผมตำบลโคกสีอำเภอสว่างแดนดินนะครับเนาะ จังหวัดสกลนครนะครับผม นะครับเป็นป่าปีต่อปีป่าธรรมชาตินะครับเนาะ นะครับตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับเนาะ เตรียมตัวนะครับเนาะคนให้เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ มาชมกันนะครับเนาะสีมีป่าใหญ่ ให้รุ่นบ่นะครับเนาะแต่ว่าป่าขาวนี่มีแน่นอนนะครับเนาะ ป่าขาวนี่เห็นเต้นเต้นเมื่อเช้านี่นะครับเนาะ แต่ว่าตอนเอาจริงนี่จังใดนะครับผม
พี่น้องพร้อมแล้วบ่
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
9 5 4 3 2 1
ระวัง ไป มันๆครับผม ดอกแรก มันๆเด้อครับเด้อ เอาเต้นครับเต้นแล้วครับเต้นแล้ว ปาโถ ทางไหนครับทางไหน เต้นสวดๆเลยครับ ปาโถ ปาดปลาขาว สวดเลยครับสวดๆเลย แต่ยังคือดึงยกมาขึ้นนะครับเนาะเดี๋ยวของให้ โอ้นะครับน้ำมันลึกนะครับเนาะ โอ้ยนะครับป่า พูดนะครับป่าขาว บ่ผิดหวังเลยนะครับป่าขาวนะครับป่าใหญ่ว่ากันอีกที่หลังนะครับเนาะ สละสละ โอ้นี่นี่ครับนี่ครับโอ้ปลาตะเพียนนะครับ ปลาตะเพียนครับแม่บังไงเลย ปลาตะเพียนครับปลาตะเพียน ยังบ่ทันได้ครับยังบ่ทันได้ ยังแรงอยู่ครับยังแรงอยู่
คณะกรรมการทุกท่านนะครับ
เอาเรียบโอ้ยยังบ่ทันได้อีก
ถ้าพร้อม เสร็จแล้วนะครับถ้าเสร็จแล้วก็เชิญวีเดอร์ทั้งกองด้วยการนะครับ
โอ้ยังตักบ่ทันได้อยู่นะครับปลาตะเพียนตัวนี้
สำหรับคณะกรรมการทุกท่านนะครับ
แล้วนะครับเนาะ อุ้ย สะดุ้งครับสะดุ้งระวังดีๆเตรียมรับแรงกระแทก เตรียมรับ บอครับมัน บ่อนมันบ่อน มันบ่อนครับมันบ่อน สะดุ้งแถวนี้ระวังรถครับ เพิ่นวานแหอะไรสวดมาทางนั้นระวังดีๆรถยกลัดเลย นั่นนั่นครับนั่นนั่นครับนั่นมาแล้วตัวมาแล้วตัว มาแล้วครับมาแล้ว ปลาตองปลาตอง ปลาตองครับ โอ้โห ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ครับ เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วโอ้โห ใส่งามๆเลยครับใส่งามๆเลย โอ้ คุณครับคุณครับ โอ้
เชิญทางกองอำนวยการ
โอ้
เชิญกองอำนวยการนะครับ
นะครับ ตัวงามอยู่นะครับเนาะ ใช่ล่ะ โอ้พุ่นครับครับปลาข้าวปลาข้าวปลาข้าว ปลาข้าวปลาข้าวอยู่บ่น่ะอ๋อโถ ปลาคราวปลาคราว โอ้ตักบ้านได้อยู่ครับตักบ้านได้อยู่ เรียบร้อยครับ เพิ่นได้ปลาตะเพียนขึ้นนะครับเมื่อกี้นี่ครับ ได้ปลาตองอีกแล้ว โอ้มัน พูดนะครับเนาะปลาข้าว ค่าโจโลเลยนะครับเนาะ ข้าว บ่ปลาข้าวบ่ดิ้นเลยดอกมันขาบบ่ ข้าวคือปลาโด
ไหนเดี๋ยวนี้เขาก็เห็นกระดูกไหน
นี่ครับผู้อยู่ถึงสูงไหมอ้าวไม่หลุดไม่หลุดโอ้โหพันไทยคนซอย ซอยกันครับซอยกัน จักปลาน้อยจักปลาใหญ่บาทนี่ ตัวแหแล้วเอ้ยตัวเลือดแล้วครับ บ่ทันได้อยู่นะครับเนาะ เอาเข้าแล้วครับเข้าแล้ว ได้ครับได้ปลาใหญ่บ่ ยังเอาปลาน้อยสักก้อนปลาใหญ่มาที่หลังบ่ โอ้ยสวดสวด คนนะครับ ได้ปลาใหญ่ไปครับได้ปลาใหญ่ไป
ยังครับยัง
บ่ทันมาบ่ทันมาน้ำบ่ทันคุณครับน้ำบ่ทันคุณ
แม่นอยู่ขน้ำคุณนี่ ปลาขาวหลายอยู่
ครับ น้ำคุณพอดีไปสามบ่บอกครับมันจะคุณไม่ไหวแล้วเดี๋ยวบางทีนี่ ปลาขาวนะครับเนาะปลาขาวปลาใหญ่กับมีอยู่นะครับแต่ห่างๆ โอ้คือสิแม่นปลาใหญ่เนาะครับเพิ่นมัดไว้นี่เนาะ ปลาหยังครับในกระสอบปลาดูบ่
ปลาตองครับ
ปลาตองโอ้ เอ้ยมายังละหลาน ฮะ ปลาใหญ่ไปทันลงอยู่แค่ปลาใหญ่ยังห่างอยู่ทั้งโคกเทิงยังอยู่ท้ายคลิปอยู่นี่ ฮะ
เห็นรถเจ้าจอดอยู่ไหน
บ่
ไปจับมัน
ได้และบ่ปลา
ฮะ
ใส่ปลาใหญ่
บ่ได้แต่ปลาขาว
บ่เดี๋ยวมันก็ใหญ่ปลาขาวแล้วนะเอาไปเลี้ยงไปเลี้ยง บ่เหลืองแต่แหเสือกับเหลืองมือนี่
มือนี้เสือเหลือง
เพิ่นเอาปลาใหญ่ขึ้นบ่ทั้งนี้ ปลาใหญ่ขึ้นไป
ขึ้นเลยเด้
บ่